นี่คือรูปปั้นมาดอนน่าเดลปาโต หรือแม่พระผู้ให้กำเนิดพระกุมาร ก่อนได้รับการบูรณะได้อย่างน่าอัศจรรย์ และนี่คือรูปปั้นหลังได้รับการบูรณะ รูปปั้นในยุคเรเนซองส์นี้ได้รับการเคารพมากที่สุดในใจกลางกรุงโรม และเป็นองค์เดียวที่ยังคงได้รับการเคารพมาจนถึงทุกวันนี้ รูปปั้นนี้สูงถึง หก ฟุต และได้ตั้งอยู่ที่มหาวิหารซานอาโกสติโนในกัมโบมาซิโอ หลังจากต้องใช้เวลา หก เดือนในการบูรณะครั้งใหญ่ ความท้าทายของการบูรณะคือ การระบุและการขจัดคราบสีน้ำตาลบนประติมากรรม ในบางกรณีจะทำให้ยากต่อการชื่นชมความงามของรูปประติมากรรม ในช่วงเริ่มต้นของการบูรณะ รูปปั้นมีความทรุดโทรมลงอย่างมาก ซึ่งต้องใช้เวลาตลอดเดือนแรกเพื่อวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน ในการวิเคราะห์หาวิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มการซ่อมแซม เรามีความยินดีอย่างมากในการทำงานนี้ให้สำเร็จ ด้วยวิธีนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีความยั่งยืน เราได้ซ่อมแซมรูปปั้นนี้ด้วยแบคทีเรีย ซึ่งกัดกินสารอินทรีย์ทำให้รูปปั้นนี้กลับมามีสีสันและความสดใสดังเดิม แม่พระผู้ให้กำเนิดพระกุมารตั้งอยู่ที่ทางเข้ามหาวิหารด้านซ้ายมือ มหาวิหารแห่งนี้ยังเป็นที่เก็บสมบัติอีกชิ้นของนครอันเป็นนิรันดร์แห่งนี้ คือรูปภาพของการาวาโจ พระแม่มารีแห่งโรเรโต ซึ่งสามารถเข้าชมได้ฟรี